ใคร
เดี๋ยวเราจะมาดูเล
ต้องการโชคดีนะครับรางวัล
ขหัวหมูกันนะครับว่า
ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับก็รับไปนะครับ
หลายคนอาจจะมอง ไม่เหมือนกันนะครับ
ดูมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับตอนนี้
เสสังมังคลานิยาจามินะครับ ได้แล้วนะครับ แล้วก็หน่วยงานของทางราชการนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand นะครับก็เดินทางมาร่วมในงานพิธี
เมื่อท่านปัก เรียบร้อยแล้วก็ขอ เรียนเชิญท่าน
ขึ้นเสาเอกของ
ได้นั่งเพื่อที่จะ
ทางหลวงอำเภอสังขะนะครับ
ร่วมพิธี
เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูว่าเป็นบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ
อันเป็นมงคลต่อไปครับ
มาแล้วต้องมีอะไรดีๆต้องมีอะไรเด็ดๆไปฝากมาติดตามชมกันแล้วกันนะครับ ชาวมวยตำรวจ
ธูปเทียนพร้อมปัก ธูปตามจุดที่เครื่องเซ่นสังเวยในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ และหน้า ได้ร่วมในการ ปักธูปด้วยนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญทั้งสามท่านเลยครับ ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้า ครับขอเรียนเชิญท่าน สารวัตรสมจิตครับเป็นสิริมงคลวันนี้ เราได้รับเกียรติจากหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ ขอเรียนเชิญเฮียไพรัตน์ด้วยนะครับขอเรียนเชิญ เชิญเลยครับ รับธูป ปัก ในบริเวณในครั้งนี้ก่อนที่จะมอบให้ทางหลวงปู่คำแสน เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมบ้านนางกอเจ้าพิธีในการ ประกอบพิธีในวันนี้นะครับก็ถือว่า เป็นสิริมงคล เป็นการรวมพลัง
យមរាជមេកងហ៊ីងប្រធរណីតាចាស់ដីតាចាស់គួតែពុបរិសាស្ថានមុននេះ สันโทพุทธบูเจียธรรมบูเจีย คุณเปรียพุทธยมสมบูเจีย คุณเปรียธรกยมสมคุณเราใบกริมขยมสมอันเจงบรมัยคุณเราคุณขยมสมอันเจงบรคลาย วาจาตินเจ้าโมสันทิศสันเทือไกลอ่อยเนียมนอในสาธุสัพเพ ตือบันเจอารมณ์เจ้าโมยปุรกาเมโนเองเนาจันกามาโพ វេលាសទឹងបងបរអូរហេវគិរីនៅក្នុងគុហាចុះមកអយជ័យទាំងថ្ងៃទាំងយប់
มันอยู่ไหนเลขมัน
បៅពលបំរើបៀតបៀន បាន
ครับวันนี้เราก็อยู่กันนะครับกับพิธีกรรมนะครับ
សន្តិគីយ៉ាង មុនី វរវាចនំគ្រប់តំបន់មហារសីមានមន្ត ស័ក្តិសិទ្ធិ រិទ្ធរាមចូលមកដល់ស្ថាន
ผู้มาร่วม หลายคนหลายท่านนะครับ
សំណាក់ អ្នកប្រាជ្ញដោយដូចខែជាសំភា បរមី ទេវតាអើយជ័យ ពួ ថ្ងៃព្រឹកល្ងាចសុខ សប្បាយ ស្រួល សា
ตำรวจทางหลวงนะครับ อำเภอสังขะ ตรงสี่แยกนะครับตรงสี่แยกของอำเภอสังขะนะครับ ตรงจุดนี้จะทำเป็นตึกนะครับ เป็นตึกนะครับ
ខ្ញុំ សូម អញ្ជើញទេវតានៅវិហារជាន់
เป็นตึกอาคารนะครับ เป็นตึกอาคารที่จะไว้ต้อนรับนะครับ ของประชาชนนะครับที่เข้ามาแล้วก็หน่วยสังขะนะครับ ในพิธีก็จะมีการจัดพิธีต่างๆ หัวหมูทั้งหมด 5 หัวนะครับ ไก่ 5 ตัวนะครับ ก็จะมีกล้วย มีกล้วยประมาณ 5 หวีนะครับ มีเป็ด 5 ตัวนะครับ เป็ด 5 ตัวนะครับ แล้วก็เครื่องเสวยต่างๆครับ ขนม อาหารผลไม้นะครับ ปลาต่างๆครับ ก็จะจัดเตรียมไว้ให้นะครับ
សាធុនមោភគវា
จะมีน้อง
អិមាមិហង្ពុទ្ធាសង្
จุดธูปทิ้งไว้นะครับ กับจุดธูปตรงนี้ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาดู ผมเห็นประมาณเลข 7 เลข
เจเจรุเน เต อรหัง เทพาจักขุง อุทปาทิญาณัง พุทธานิมิตตังอุปนังโหนติ
ก็จะเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ
เต อรหัง เทพาจักขุง อุทปาทิญาณาจักขุง อุทปาทิญาณัง สังฆานิมิตตัง อุปนัง โหนติ พุทโธบังเกิดเบิกมหาบารมี ธัมโมบังเกิดเบิกมหาบารมี สังโฆบังเกิดเบิกมหาบารมี
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต คุณฤาษีอริยเมตไตรโย ปัญจะ พุทธัง อาราธนานัง กโรมิ โย ปัญจะ ธัมมัง อาราธนานัง กโรมิ โย ปัญจะ สังฆัง อาราธนานัง กโรมิ พุทธัง ประสิทธิเม ธัมมัง ประสิทธิเม สังฆัง ตุ អញឯងអញនាងកងហ៊ីអើយ ដល់ព្រលឹងក្រោមបល្ល័ង្ក ព្រិចលិចលើងក្រោមអង្គព្រះ ដល់តគុតទើបគ្រូប្រើអញ អញបង្អាក់ទាំងភ្លើងធំ ទើបគ្រូប្រើអញបង្អាក់ទាំងដាវវែង នៅដាវខ្លីកៃសរីធ្នូស្នា ទើបគ្រូប្រើអញបង្អាក់ទាំងដៃទាំងដី អមដុតអមបាំង អមរៀងជីចេញអូឆ្ងាយណា
ครับ ตอนนี้ท่านประธานกำลังจะตอกไม้มงคลนะครับ เก้าทิศนะครับ
ไว้บนโน้น บนโน้น มาเสน่ห์ทางตะบูง เอาไว้ตะเป็นโน้น เอ็กทุกตัวมุดเลยจากสมินนู่น
ครับ ไม้มงคลก็
เอาตัดทุกตัวบัด โจ้ให้
เริ่มต้นตั้งแต่ไม้สัก ไม้พะยูง ไม้
กระนาโลบัด ลูกกระนาทางตะบูงตรงนายก บาท เอา
ขนุนนะครับ คือเราจะตอกเก้าทิศ เพื่อเป็นสิริมงคล
บาท ตามที่ลุงนั่น บาท
ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านประธานนะครับ
เอา อันนี้กระนาเลย บอลนายกไปมาเนี่ย
ต้องขอกราบขอบพระคุณสุวรรณี ผู้แทนนายอำเภอสังขะ
เอาแค่นี้เนี่ย
Evaṃ tvaṃ vijayo hohi
เดี๋ยวให้นายกโรยดอกไม้
Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ
เอาไม้ยัน ไอ้ช่างเอาไม้มายัน
Supaṭṭhātaṃ sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ
ตอนนี้พวงมาลัย แล้วก็ท่อน
Padakkhiṇāni padakkhiṇāni
หัวหน้าสันติ
Padakkhiṇe.
ครับ
โอ้ ได้เงินหมื่น ได้เงินแสน เงินล้านเด้อ
ครับ
ผมขอรางวัลที่ 1 เด้อ
ช่างมาฝั่งนี้บ้างช่าง เอาสี่มุมเลยจะได้ไม่ล้ม
เรารับดินโอ่งไป ขอขมาว่าเรามาทำตรงนี้ แล้วก็อัญเชิญ
เอาอุปกรณ์มามัดด้วยนะครับ
เลขอะไร บอกกันบ้างดิ
เลขอะไร
352 หรือเปล่า ยังไม่รู้
ครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้นั่งก่อนนะครับ เดี๋ยว
752 อันนั้นก็
752 กับ 741
741 ครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องใบเตยกันนะครับ ว่าวันเนี้ยน้องใบเตยได้เลขอะไรจากที่นี่บ้าง
ค่ะ วันนี้เราจุดธูปเสี่ยงทายสองด้านนะคะ สองทิศนะคะ เพื่อเราจะดูว่าตัวเลขจะเป็นตัวเดียวกันไหมนะคะ ก็เป็นไปตามที่คิดนะคะ เป็นตัวเลขที่เราฟันธงไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ก็คือขึ้นลงหนึ่งแต้มนะคะ มี ฝั่ง
ท่านภาครูปสัน
ทางโน้นจะเป็น741แล้วก็ฝั่งทางนี้เป็น 752
ภาครูปกับที่ระลึก ได้ไหม
ทางโน้น 741 ทางนี้ 752
ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับได้ถ่าย
752
ร่วม
แล้ว
ถ่ายรูป
ร่วม
ยังไง
ก็เป็นเลขที่ใบเตยฟันธงไปแล้วรอบหนึ่ง
เพื่อเป็นที่ระลึกนะครับขอเรียนเชิญ ท่าน
ก็คือ47
ใบเตยฟันธงไว้47
บรรลุนะครับ
ใช่
ท่าน
อ๋อนะครับก็
อาวุโสท่านสจ
เป็นเลข47ที่เนี่ยหมวดทางหลวงที่นี่เขาหมายเลขอะไร
นะครับ หัวหน้า ป่าไม้นะครับ
214
214
ใช่
กับอะไร
เป็นตัวเลขที่ไม่ไกลกัน
ครับ
ไม่ไกลกันก็ยังมี4มีติด
2124 214
1กับ7
ใช่
ท่าน
2กับ 7
ธนพล
เป็นตัวเดียวกัน
7475
74 75
เป็นตัวเลขที่ขึ้นลงหนึ่งแค่นั้นเอง
ท่าน สุนทรนะครับ
ขึ้นลงหนึ่ง เนาะงวดนี้
ครับ
ใบเตยตรงๆของใบเตยเนี่ยชอบเลขอะไรงวดนี้
47
ใบเตยฟัน47นะครับ
ใช่ฟันธง47
อ๋อโอเคนะครับก็มาติดตามกันว่าใบเตยฟัน47แล้วเลขที่นี่ถ้าใครชอบหรือใครนี่ก็ลองตามดูตามเลขที่นี่นะ
หน่วยกู้ภัย
แล้วแต่ว่า ทีเนี้ย
นะครับ
แอดติดใจอยู่ที่24แล้วกันนะครับที่นี่นะ
หัวหน้าชุด แล้วก็ทุกช่องเลยนะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ
หลังค่ะนิ้วหน่อยค่ะ
แล้วก็หลังจากถ่ายภาพจบแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านนั่งเดี๋ยวก็จะได้รับการขอบคุณ จากหัวหน้าชุดกระสุนจะได้กล่าวขอบคุณ
โอเคครับ
ครับขอท่านเจ้าของ หน่วยงานตรงนี้นะครับในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญท่านดาบตำรวจพลสายกระสุนหัวหน้าจุดบริการ
ท่าน ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการ ช่วยกระทรวงมหาดไทยครับท่านลำเลิศบัวพัฒนโชติและ ท่านปลัดอาวุโสอำเภอสังขะท่านสจนิชาภาบัวพัฒนโชติท่านสจศิรวิทย์สุมิระฤกษ์หน่วยบริการตำรวจทางหลวงสุรินทร์ หน่วยบริการสังขะวันนี้นะครับกระผมในนามตัวแทนของตำรวจทางหลวงสุรินทร์นะครับ ขอขอบพระคุณที่ดีนะครับจะทำงานโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนและของประเทศเป็นหลักนะครับ
ครับวันนี้ขอเรียนเชิญนะครับต่อไปขอเรียนเชิญท่านบรรลุสุวรรณดี นะครับ ท่านปลัดอาวุโสผู้แทนครับขอเรียนเชิญท่านสจทั้งสามท่านนะครับ ขอเรียนเชิญท่าน ครับขอเรียนเชิญท่าน เฮียไพรัตน์นะครับ เรียนเชิญร้อยตำรวจโทสมควรนะครับ ร้อยตำรวจตรีศักดานะครับขอเรียนเชิญครับ คุณหลวงพ่อดีครับ ครับท่านรับไปแล้วท่านจะได้ดีทุกคนนะครับ ครับเชิญครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจตมนะครับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจากช่องจอมนะครับเชิญครับ ครับ ท่านหัวหน้าสมพรนะครับ จ่ากอง ลำดับต่อไปนะครับ ญาติโยมทุกคนเลยครับ ครับแล้วหลังจากนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญที่จุด ร้านกาแฟนะครับ ที่รับประทานอาหารทุกท่านเลยนะครับ ด้วยความเคารพนะครับบริเวณจุดตรงนี้นะครับแล้วต่อไปท่านจะเห็นเสาธงที่สูงที่สุดและใหญ่ที่สุดในเขตอีสานใต้นะครับ แล้วก็ จุด
เดี๋ยวเราจะมาดูเลขหัวหมูกันนะครับว่า หลายคนอาจจะมอง ไม่เหมือนกันนะครับ
ดู เพิ่มเติมนะครับตอนนี้ เสสามังคลานิยาจามินะครับ ได้แล้วนะครับกล้วย นะครับชีวิตของเราจะได้กล้วยกล้วยกินหมูชีวิตของเราก็จะได้หมูหมูนะครับกินไก่ชีวิตของเรา
หลายตาหลายตา
อ๋อ
เรียกว่าตาสับปะรด
ครับมีตาสับปะรดนะครับ สำหรับ คอไก่นะครับ คางไก่ก็ให้ท่านไปดูนะครับ
คอกล้วยค่ะ
ขอกล้วยนะครับชีวิตของจะได้กล้วยกล้วยครับ ครับครับผม ขอได้รับการขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ไม่มีเงินแต่ว่าเวลาจับกล้องปั๊บ นี่ละ ใบเตยมั่นใจกับเลขตัวนี้
มั่นใจมากฟันธงเลย100%
ฟันธง ฟันธงว่างวดนี้ต้องมา
ใช่
หลักฐาน
งวดนี้ต้องมาแน่ 47
มาแน่นอน
แต่ตอนนี้147แต่ตอนนี้127
147กับ127ครับ
ครับ